ครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการนะครับครับที่อยู่ข้างหน้าท่านวันนี้คือมีดพกโคลัมเบียครับแต่สังเกตว่าวันนี้เป็นแนวสายดำนะครับอ่าเป็นมีดแนวทหารนะครับเดี๋ยวใบมีดเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่นะครับมีดโคลัมเบียรุ่น SA สี่สิบสาม นะครับนี่ครับเป็นแนวมีดทหารเลยนะครับเล่มนี้เป็นใบดำด้ามดำดำหมดเลยนะครับนี่ครับให้ดูรายละเอียดกันคร่าวๆกันเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นแนวมีดทหารมีดแคมปิ้งได้เลยนะครับ นี่ครับ โอ้สวยงามเลยครับสายดำๆนี่ปกติผมรีวิวแต่ใบเงินมีขายแต่ใบเงินวันนี้รอบนี้มีใบดำมาแล้วนะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวใบมีดกันเลยนะครับนี่ครับ ที่ใบมีดนะครับด้านนี้ก็จะมีเขียนคำว่าโคลัมเบียนะครับจินแรงคอมพานีอ่าตรงนี้จะมีเขียนว่า SA สี่สิบสาม นะครับนี่ครับ มีร่องบากเหมือนร่องเลือดตรงนี้ให้เล็กน้อยนะครับนี่ครับนี่ครับ ยู เอส เอ Saber ตรงนี้นะครับ ครับอีกด้านก็จะโล้นๆไม่มีอะไรนะครับกันมือตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับได้ยินนะครับเก้งเก้งเก้งเป็นเหล็กเลยนะครับนี่ครับหล่นไม่ต้องกลัวแตกครับส่วนด้ามจับในรุ่นนี้นะครับจะเป็นยาง เอ บี เอส นะครับให้การจับที่กระชับมือนะครับ จับไปนานๆก็กระชับมือยางจะไม่เหนียวติดมือนะครับ นี่ครับด้านข้างก็จะมีการ บุ๋มเป็นร่องลงไปสำหรับให้ระวังนิ้วได้ถนัดขึ้นนะครับนี่ครับการจับก็จะกระชับนะครับด้านท้ายนะจะมีห่วงปิดนี่มาไม่สามารถถอดได้นะครับนี่ครับ มีการห้อยเชือกนี่เอาเชือกนี้แถมมาให้นะครับท่านใดจะไปห้อยเป็นเชือกคล้องมืออะไรต่างๆก็ได้นะครับเป็นเชือกฉุกเฉินก็ได้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคใบมีดกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคใบมีดกันบ้างนะครับใบมีดนะครับวัสดุเหล็กเป็นเหล็กสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับเหล็กกล้าปลอดสนิมนะครับเคลือบสีนี่ครับสีรมดำมาสวยงามสีไม่ลอกหลุดง่ายนะครับนี่ครับสวยงามนะครับด้านคมนี่นะครับตรงคมจะเป็นการเปิดผิวขาวมาครับด้านคมนะครับสีนี่ทำมาดีมากครับไม่ลื่นหลุดไม่ลอกหลุดเลยนะครับความยาวใบมีดนะครับเจ็ดนิ้วครับวัดตั้งแต่ปลายด้ามถึงโคนใบนะครับความยาว ด้ามห้านิ้วนะครับยาวตลอดเล่มก็สิบสองนิ้วนะครับสันมีดหนาสี่มิลนะครับรุ่นนี้จะมีการ slope สันลงไปปลายโคนหนาปลายบางนะครับ โฉบเฉี่ยวใช้งานได้ครับเจ้าหน้าที่ท่านใดเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ต้องใช้มีดเป็น อุปกรณ์เป็นเครื่องมือนะครับผมว่ารุ่นนี้ก็เหมาะเลยนะครับใช้งานง่ายเลยนะครับนี่ครับ จับก็ถนัดมือนะครับใช้เป็นงานงานแคมป์งานป้องกันตัวงานต่อสู้ก็ได้นะครับกำลังกระชับมือดีเลยนะครับนี่ครับ สวยจริงๆนะครับรุ่นนี้นี่ เดี๋ยวเรามาดูซองมีดกันบ้างนะครับมาดูซองมีดกันบ้างนะครับซองมีดรุ่นนี้นะครับเป็นซองผ้าไนล่อนนะครับสองตัวล็อกนะครับตัวล็อกแรกจะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับอันที่สองจะเป็นเป๊กกระดุมนะครับมีการเดินตะเข็บด้ายแดงมาสวยงามเลยนะครับนี่ครับเดินตะเข็บด้ายแดงมาสวยงามเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีการปักป้ายมานะครับว่าจินแลนคอมพานีนะครับอ่าเป็นชื่อบริษัทของมีดนะครับ ด้านหลังครับหูนี้สามารถร้อยเข็มขัดได้นะครับนี่ครับร้อยเข็มขัดเข็มใหญ่เข็มขัดเส้นเล็กเส้นใหญ่ก็สามารถร้อยได้นะครับด้านในไม่ต้องกลัวมีดทะลุซองนี้เพราะมีการบุหนังนี่นะครับที่ผมเคยบอกว่ามีการบุหนังมานี่นะครับ ด้านในตรงนี้ก็จะมีการใส่กันปลายมาครับปลายมีดไม่ทะลุแน่นอนนะครับ อยู่ทรงสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวลองมาลองดูกันครับว่าใส่มีดแล้วจะเป็นไงนะครับ นี่ครับเมื่อใส่มีดแล้วนะก็สวยงามเลยนะครับนี่กระชับไม่ลื่นหลุดเลยนะครับเจ้าหน้าที่ท่านใด ต้องใช้เป็นอาวุธต่างๆก็สามารถใช้ได้นะครับพกนอกพกเข็มขัดได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความคมของมีดโคลัมเบียรุ่นนี้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดโคลัมเบียรุ่น SA สี่สิบสาม รุ่นนี้ดูกันเลยนะครับมาดูความคมกันเลยนะครับ อันนี้ใช้เป็นกระดาษหนาระดับนึงนะครับนี่ครับ ปาด กรีดตัดได้สบายๆเลยครับ นี่ครับ อ่า กระดาษหนานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดง่ายนะครับนี่ก็ต้องคมพอสมควรนะครับอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ นี่ครับให้คมที่โอเคกับการใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวฟังสรุปท้ายคลิปกันเลยนะครับครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีดโคลัมเบียรุ่น SA สี่สิบสาม รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เหมาะกับใครครับก็ทุกๆคนทุกท่านสามารถใช้ได้ครับแต่ถ้าเน้นเหมาะอาจจะเหมาะกันทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนะครับอ่าเป็นมีดใหญ่ใช้พกนอกและเป็นสีดำนะครับเป็นมีดที่ไม่สะท้อนแสงไม่ อ่าเผยตำแหน่งนะครับสวยงามนะครับรุ่นนี้น้ำหนักกำลังโอเคใช้งานได้ดีเลยนะครับความคมก็อยู่ในระดับคมใช้งานนะครับต้องแจ้งก่อนนะว่าโคลัมเบียใบดำความคมอาจจะสู้ใบเงินใบเลดใบขาวไม่ได้นะครับอ่า ก็เลือกตามที่ท่านชอบนะครับท่านใดสวยชอบถูกใจรุ่นนี้นะครับสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจ Champ Knife Shop นะครับและเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับหรือดูรายละเอียดการติดต่อที่ได้ได้ที่ใต้ชื่อคลิปเลยนะครับมีไว้ให้ทุกช่องทางนะท่านใดเห็นสวยชอบถูกใจถ้าท่านรีบท่านอะไรท่านสามารถโทรมาหาสั่งซื้อกับผมได้เลยแต่ถ้าบางทีผมไม่ได้รับสายหรือไม่ได้ตอบไลน์ก็อาจต้องขออภัยด้วยครับอาจจะติดภารกิจบางอย่างอยู่แต่เดี๋ยวจะรีบตอบให้เร็วที่สุดนะครับสนนราคาเล่มนี้นะครับเพียงสามร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรี EMS นะครับท่านใดสนใจอย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับก็ยังไงฝากท่านลูกค้าไว้พิจารณาด้วยนะครับท่านใดสวยชอบถูกใจ มองเห็นแล้วว่าเออสวยชอบถูกใจก็จัดได้เลยนะครับเดี๋ยวของจะหมดนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณและลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ